นายพลครับต้องระวังข้างหลังให้ดีเข้าใจไหม
ได้เลย
แกมัวแต่มองหน้ามองหลังแกไม่มองข้างไงล่ะเจ้าทหารโง่
วันนี้เป็นวันสงกรานต์สินะ
อืม
แสดงว่าฉันจะเล่นน้ำกับใครก็ได้ และฉันก็เอาสนน้ำเป่าลมไปไว้กลางถนนถ้าใครเดินผ่านไปผ่านมาแถวเนี้ยแอ๊กแกจับมันลงน้ำด้วย
ได้จริงเหรอวะเพื่อน
ก็ได้สิวะ จะมีใครผ่านมาไหมนะ
อืมใจเย็น
ฉันบอกคนอื่นไม่ใช่ฉันเว้ย
เอาเหรอแกบอกใครก็ได้ดิ
ตอนนี้ฉันคือพลทหารของที่แห่งนี้ มีสนามเป่าลมก็ต้องมีปืนฉีดน้ำท่านนายพล
ครับ
ไปเอาปืนฉีดน้ำมา
รับทราบครับ
ไป
มาแล้วครับท่านพลทหาร
ดีมากท่านนายพล เอาปืนลงมา
เอาไปเลย
ข่าวนี้แหละ ให้ผ่านไปผ่านมาแล้วก็ เสร็จแน่ เฮ้ยไม่ลงอีกลงมา ท่านนายพลครับตอนเนี้ยยังไม่มีใครมาเว้ยถือว่าเราปลอดภัย งั้นเรามากินข้าวของมันกันเถอะ
โอ้ยกำลังหิวอยู่พอดีเลย
นี่ไก่จ้อ เฮ้ยทำไมร้านนี้ให้น้ำจิ้มเยอะจังเนี่ย
จริงด้วยเต็มถุงเลย
ท่านนายพลครับยามศึกสงครามมีอะไรเราก็ต้องช่วยเหลือกันแบ่งปันกันครับกินแล้วก็ต้องกินด้วยกันอาบน้ำแล้วก็ต้องอาบด้วยกัน
ใช่
งั้นเรามาแบ่งไก่จ้อกันกินดีกว่า ขอกินก่อนนะ
ได้เลย
เละหมดแล้ว
โอ้กินอย่างนี้เหรอ เขาเรียกว่ากินเหรอวะ
เอาไปด้วยท่านนายพล
ได้เลยโอ้
ท่านนายพลอาหารขาดแคลนกินไปให้หมด
เอาเอาเออเหลืออีกชิ้นหนึ่งเราต้องแบ่ง
กินเอง
โอ้เหลือครึ่งนึง
ข้าอิ่มแล้ว ข้าจะเฝ้าเวรต่ ไก่จอเหลือชิ้นสุดท้าย มีไก่จออยู่สามลูก ผมกินไปหนึ่งลูก
ใช่
ท่านนายพลกินไปหนึ่งลูก เหลือลูกเดียว แต่ผมกินแล้วกัน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ท่านนายพลตำแหน่งสูงกว่า ท่านนายพลต้องกินอิ่มนอนหลับ โอ้ยเด็กเว้นนายพลใคร
ดีมากเจ้าพลทหารแกเป็นทหารที่สุดยอดมาก
อร่อย
อืม ขอบคุณมากเจ้าพลทหาร
หมายนี่เราจะทิ้งไว้นี่แหละ โอ้ยได้เวลากินน้ำแล้วนะครับท่าน
โอ้ยกำลังคอแห้งเลยอะ
นี่ผมเตรียมน้ำมาให้ด้วย เดี๋ยวผมป้อนท่านนะ
ดีมาก ฮะ
นี่ เราจะกินแบบธรรมดาไม่ได้ครับท่าน
โอ้โห
สงกรานต์ทั้งที
ช่วยช่วย
เรียบร้อยครับท่าน อาปากเลยท่าน
ได้เลย
ไอ้ท่าน
หมดชื่นมากเลย น่าจะแกกินมาก
วาระสุดท้ายของมึงมาถึงแล้ว
กินเข้าไปกินเข้าไป กินเข้าไป
นายพลครับต้องระวังข้างหลังให้ดีเข้าใจไหม
ได้เลย
<laughs> แกมัวแต่มองหน้ามองหลังแกไม่มองข้างไงล่ะเจ้าทหารโง่ รู้ไหมฉันเป็นใคร เจ้าคนดูหน้าโง่ ฉันก็คือจอห์นวิกยังไงล่ะ ทหารนั่นเหรอจะสู้กับนักฆ่าได้ยังไงล่ะ <laughs>
ข้าโดนเล่าสังหาร
ใครวะใครใครใคร
แค่นี้แกก็ยังมองไม่เห็นกันอีก <laughs> อย่างนี้ต้องเจอ นี่ระเบิดน้ำ นี่ เฮ้ย
คุณทหารนี่อะไรอ่ะ
มัน ระเบิด ใครอ่ะ
เสียงใครเนี่ย
ใครอ่ะ
นี่มันจอนชาร์ปนี่นะ
ฮะ
ใช่แล้ว
จอห์นชาร์ป ท่านท่านรู้จักเขาด้วยเหรอ
ใช่จะไม่รู้จักได้ไงไงเนี่ยคืออดีตทหารที่เก่งที่สุดเลยนะ
โอ้
คนเนี้ยเขาเก่งมากเลยนะเหรียญเกียรติยศอะเต็มบ้านเลยอะ แต่เขาเลิกไปแล้วอะ
ทำไมอะครับว่าเขาเก่งเกินไปเหรอ
เปล่าเลยเขาติดผู้หญิงเนี่ย
เราต่อเราต่อ
ครับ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 แต่ตอนนี้ฉันได้ข่าวมาว่าเมียเขาอะตายแล้ว
ตายเหรอ
ใช่เขาก็เลยมากลับมาเป็นนักฆ่ายังไงล่ะ
อุ้ยน่าสงสาร
รู้แล้วยังไม่คำนับอีกเอาคำนับแล้ว
ท่านประธานท่านประธาน ท่านประธาน
อ้าวพอแล้วพอแล้ว อ้าวอาร์ตได้ข่าวว่าเลื่อนตำแหน่งแล้วเหรอ
ครับ ใช่ครับท่านตอนนี้ผมขึ้นไว้เป็นนายพลแล้วครับ
อืมดีมากดีมากดีมาก
ครับท่าน
แต่ตอนเนี้ยฉันขออยู่ด้วยได้ไหมอ่ะฉันถูกล่าค่าหัวอยู่เนี่ย
หนึ่งแสนหนึ่งล้านสิบล้านร้อยล้าน หนึ่งพันห้าร้อยล้านเบริต
โอ้ได้เลยครับท่าน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนท่านมันจะดีเหรอครับเดี๋ยวเราอ่ะก็โดนลากหัวไปด้วยหรอก
เฮ้ยระดับจอห์นชาร์ปอ่ะถ้ามาอยู่ในกำลังรบของเราอ่ะกำลังพลของเราอ่ะจะต้องแข็งแกร่งขึ้นมากเลยด้วย
โอ้ยจริงเหรอครับ
เข้ามาเลยครับท่านเข้ามาเลย
อ๋อ
อาจารย์ชาร์ปเป็นไงบ้างครับ
ทำไมมี มีไม้เสียบลูกชิ้นอยู่ในน้ำเนี่ย
ท่านนายพลครับท่านนายพลเป็นคนทิ้ง
มากเลยทหาร
หมายนี่แล้วก็ทิ้งไว้นี่แหละ
ใครสั่งใครสอนเนี่ยฮะเอาไม้เสียบลูกชิ้นอยู่ในน้ำเนี่ยฮะ โอ้ยฉันจะแจ้งตำรวจ
ท่านนายพลครับผมขอลาออกจากการเป็นทหารครับ ไม่อยู่เลย
รอฉันก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนจะไปไหน
ฉันไม่ได้ถามอะไร ฉันไม่ได้ถาม
ไป